กระตุ้นเศรษฐกิจไทย ONE ยกระดับมวยไทยสู่เวทีโลกโกยทะลุ 1.6 หมื่นล้าน ปัจจุบัน มวยไทย ศิลปะการต่อสู้อันเป็นเอกลักษณ์ประจำชาติ ได้รับการยกให้เป็นกีฬาซอฟต์พาวเวอร์ที่ทำให้ทั่วโลกรู้จักประเทศไทยมาอย่างต่อเนื่องยาวนาน ซึ่งนอกเหนือจากเรื่องของชื่อเสียงแล้วอีกสิ่งหนึ่งที่หลายคนไม่รู้ก็คือเรื่องของเม็ดเงินที่ไหลเข้าสู่บ้านเรา และถือเป็นกระตุ้นเศรษฐกิจไทยอีกทางหนึ่งโดยจากการรายงานของนีลเซนบริษัทวิจัยและรวบรวมข้อมูลการตลาดชั้นนำของโลกได้ระบุว่า ONE Championship ONE องค์กรศิลปะการต่อสู้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกมีบทบาทสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศไทยโดยสามารถสร้างรายได้หมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจของประเทศได้สูงถึงประมาณ 470 ล้านดอลลาร์สหรัฐประมาณกว่า 1.6 หมื่นล้านบาทต่อปีผ่านการจัดการแข่งขันศิลปะการต่อสู้ในหลากหลายแขนงอ้างอิงจากรายงานของนีลเซนเผยว่า ONE คือผู้มีบทบาทสำคัญในเรื่องของการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงกีฬาโดยผลการศึกษาพบว่ามีผู้ชมชาวต่างชาติถึง 82% ที่เดินทางมาประเทศไทยเพื่อเข้าชมการแข่งขันของ ONE โดยในกลุ่มนี้กว่า 80% พักอยู่ในกรุงเทพอย่างน้อย 3 คืนขณะที่อีก 18% คือนักท่องเที่ยวที่มาเยือนประเทศไทยเป็นครั้งแรกที่น่าสนใจคือในจำนวนนักท่องเที่ยวที่เข้าชมการแข่งขันกว่า 65% ยังขยายระยะเวลาการพำนักเพื่อท่องเที่ยวในภูมิภาคอื่นๆของประเทศโดยเฉลี่ยแล้วทำให้เหล่านักท่องเที่ยวใช้เวลาอยู่ในประเทศไทยนานกว่า 10 วันนักท่องเที่ยวต่างชาติที่เดินทางมาชมการแข่งขัน ONE ส่วนใหญ่เดินทางมาจากออสเตรเลียสหรัฐอเมริกาฝรั่งเศสสหราชอาณาจักรและแคนาดาซึ่งล้วนเป็นกลุ่มนักท่องเที่ยวคุณภาพสูงที่มีศักยภาพในการใช้จ่ายสูงและนิยมเดินทางระยะไกล Long Haul Tourism ซึ่งเป็นกลุ่มเป้าหมายสำคัญที่รัฐบาลไทยกำลังให้ความสำคัญในการผลักดันเพื่อฟื้นฟูยุทธศาสตร์ด้านการท่องเที่ยวของประเทศพร้อมกันนี้ยังสะท้อนสถานะของประเทศไทยในฐานะจุดหมายปลายทางระดับโลกสำหรับการท่องเที่ยวเชิงกีฬาการต่อสู้อีกด้วยโดยมีสนามมวยลุมพินีเป็นจุดหมายสำคัญที่นักท่องเที่ยวและแฟนศิลปะการต่อสู้จากทั่วโลกอยากมาสัมผัสกีฬามวยไทยระดับโลกผ่านศึกรายการ ONE ลุมพินีสักครั้งในชีวิตในฐานะองค์กรศิลปะการต่อสู้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก ONE ได้แสดงบทบาทสำคัญในการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงกีฬาในประเทศไทยด้วยการถ่ายทอดสดการแข่งขันไปยังกว่า 190 ประเทศทั่วโลกทุกรายการแข่งขันของ ONE ไม่ได้เป็นเพียงแค่ความบันเทิงระดับโลกเท่านั้นแต่ยังเป็นฟันเฟืองสำคัญที่ช่วยขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศผ่านเนื้อหาและกิจกรรมการแข่งขันที่สามารถดึงดูดทั้งนักท่องเที่ยวและผู้ชมจากทั่วทุกมุมโลกและเป็นการเผยแพร่ซอฟต์พาวเวอร์ไทยอย่างมวยไทยให้ทั่วโลกได้รับชมในทุกๆอาทิตย์ผ่านรายการ ONE ลุมพินีที่สร้างปรากฏหาระให้แฟนๆกีฬาศิลปะการต่อสู้ทั่วโลกหันมาสนใจและนิยมมวยไทยอย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนตามรายงานระบุว่าภาคการค้าปลีกและนันทนาการคือกลุ่มธุรกิจที่ได้รับผลประโยชน์สูงสุดจากรายการแข่งขันของ ONE ในประเทศไทยซึ่งสามารถสร้างรายได้รวมกว่า105ล้านดอลลาร์สหรัฐต่อปีประมาณ 3,675 ล้านบาทรองลงมาคือภาคที่พัก54ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือ 1,890 ล้านบาทและภาคอาหารและเครื่องดื่ม38ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือ 1,330 ล้านบาท เป็นการช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจให้แก่ประเทศไทยอย่างมหาศาล นอกจากนี้นีลเซนยังคาดการณ์ว่าศึก ONE Fight Night ซึ่งออกอากาศในช่วง prime time ของสหรัฐ และจัดการแข่งขันขึ้นที่สนามมวยเวทีลุมพินีเป็นประจำทุกเดือน สามารถสร้างเงินสะพัดต่อเศรษฐกิจไทยได้เกือบ 7 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ประมาณ 238 ล้านบาท ต่อการจัดอีเวนต์แต่ละครั้งขณะที่ศึก ONE ลุมพินี ซึ่งออกอากาศในช่วง prime time ของเอเชียเป็นประจำทุกสัปดาห์ที่สนามมวยเวทีลุมพินีก็สามารถสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจได้มากกว่า 7 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ประมาณ 255.5 ล้านบาท ต่อการจัดอีเวนต์แต่ละครั้งเช่นกัน จากรายงานผลกระทบทางเศรษฐกิจของสถาบันนีลเซนที่เผยแพร่เมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมายังระบุว่า รายการแข่งขัน ONE ซึ่งถือเป็นอีเวนต์ใหญ่ที่สุดของ ONE และมักจะมีคู่ชิงแชมป์โลก 2-5 คู่อยู่ในรายการ และสามารถจำหน่ายบัตรเข้าชมได้หมดทุกครั้งเช่นศึก ONE 170 ที่จัดการแข่งขันขึ้นที่ Impact Arena กรุงเทพซึ่งมีผู้ชมเข้าชมเต็มความจุของสนามสามารถสร้างรายได้ทางเศรษฐกิจให้แก่ประเทศไทยได้ถึงเกือบ 21 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ประมาณ 721 ล้านบาท ต่อการจัดอีเวนต์แต่ละครั้งผ่านภาคส่วนต่างๆ อาทิการท่องเที่ยว การค้าปลีกและธุรกิจอาหารและเครื่องดื่ม การเติบโตของ ONE จึงไม่เพียงส่งเสริมภาพลักษณ์ของประเทศไทยในเวทีโลก แต่ยังแสดงให้เห็นถึงความคุ้มค่าของการลงทุนเชิงกลยุทธ์ในอุตสาหกรรมบันเทิงด้านกีฬาที่สามารถสร้างผลตอบแทนมหาศาลให้แก่ประเทศ พร้อมทั้งผลักดันวัฒนธรรมศิลปะการต่อสู้ของไทยให้เป็นที่รู้จักในระดับนานาชาติ ที่เป็นการพัฒนาและส่งเสริมซอฟต์พาวเวอร์ไทยอย่างมวยไทยที่เป็นสมบัติทางวัฒนธรรมของคนไทยให้มีการเผยแพร่ไปทั่วโลกอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอ และสร้างซูเปอร์สตาร์ฮีโร่ชาวไทยให้มีชื่อเสียงในระดับโลกที่ช่วยสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจมหาศาลที่ประเทศไทยและคนไทยได้รับประโยชน์อย่างเต็มเปี่ยมและยั่งยืน